สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายมื้อนี้อิหล่าพากินพาพี่น้องมากินตำบักหุ่งไส้ปลาหมึกทาโกะจ้าเมืองหนวดอิหล่า นี่จ้ะหนวดปลาหมึกทาโกะนะจ้า หอมปลาแดกห่วยๆอยู่จ้ามื้อนี้อิหล่าตำด้วยน้ำปลาแดกปลากระดีเด้อจ้าเด้อผักเครื่องเคียงเขาก็จะมีชะอมสดจ้าใบสลัดแครอทแล้วก็ผักบุ้งเด้อจ้าเด้อก่อนที่พี่น้องสิไปเมืองอิหล่ากินเป็นกำลังใจให้อิหล่าพากินในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้อิหล่านำเด้อสิไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของอิหล่าแต่ละมือแต่ละคลิปจ้า เรื่องกินไว้ใจอิหล่าได้เด้อจ้า ปลาหมึกทาโกะจ้ะเส้นบักหุ่งใหญ่ๆกรอบๆ อืม แซ่บจ้ะ ชะอม อืม รสชาติดีจ้ะ อืม แซ่บน้ำกัน มักคักจ้ะชะอมเนี่ย มันแซ่บ มันมีตำด้วยน้ำปลาแดกปลากระดีนะจ๊ะ สิได้อารมณ์แบบบานๆเฮา แซ่บดี อันนี้ ผักบุ้ง มื้อที่กินหมูกระทะจ้ะมันเหลือเสียดายนะ อืมอืม คำยังไงแซ่บๆนั่นกัน แครอท หนวดมันย้ายไง อืม แซ่บขนาด อืม เผ็ด แต่ก็บ่เผ็ดหลายปานใด อืม นัวคัก หูดเข้าไปจ้ะชะอม ชะอมนี่ถ้าผู้ใดบ่มักกินดิบก็เอาไปลวกก่อนนะจ๊ะ สะดุ้งนะลวกๆน้ำมันเดือดๆแล้วก็สะดุ้งขึ้นปั๊บเลย เอามานอกด้วยน้ำเย็นเนาะก็แซ่บคือกันจ้ะ อืม อืม ใบสลัด มะเขือเทศไง อืม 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 สุดยอดจ้ะ อืม อืม อยากให้มานั่งกินนำกันแด้จ้ะคือสิแซ่บเนาะกินหลายๆคน ตำใส่ถาดใหญ่ๆเนาะ แซ่บคัก อืม นัวจ้ะ โอ้ลมเย็นเย็น แซ่บนำกันเด้อ อืม อืมอืม บ่ได้ซดน้ำมันบ่แล้วจ้ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มักซดน้ำในตำบักหุ่ง แต่อีหล่านี่มักมัก อืม แซ่บๆนำกัน อืม ไม่ได้ผัก อืม ตำหุ่งตำบักหลาย เกลี้ยงเลย อืม อืม ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านเด้อจ้าที่เขามาให้กำลังใจอิหล่าพากินเด้อเขามาให้กำลังใจกันและกันเสมอมาทุกๆคลิปเด้อจ้าเด้อมีหยังกะติเตือนแนะนำตักเตือนกันได้เด้อจ้าว่าเป็นหยังอิหล่ารับฟังทุกคำแนะนำคำติเตือนและทุกคำชมเด้อจ้าเด้อคลิปนี้อิหล่าก็ไปแล้วจ้าเป็นกำลังใจให้อิหล่าพากินในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้า พี่น้องสิบ่ได้พลาดทุกคลิปที่อิหล่าลงเด้อจ้าเด้อลงปุ๊บเด้งปั๊บไปแล้วสวัสดีจ้า